รู้หรือไม่ว่าทุกการตั้งครรภ์เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมค่ะ แล้วก็พบมากที่สุดในวัยรุ่นอายุตั้งแต่ สิบถึงยี่สิบสี่ ปี พบได้ถึงเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สวัสดีค่ะ หมอจอยนะคะ วันนี้เราจะมาเจอกันในหัวข้อเรื่องสารพัดวิธีคุมกำเนิดในวัยรุ่น อ่า เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย การคุมกำเนิดคืออะไรนะคะ ความจริงแล้วมันก็คือการป้องกันการตั้งครรภ์หรือว่าการวางแผนครอบครัวนั่นเอง ซึ่งใช้ได้กับใครบอกเลยว่าทุกเพศ ทุกวัย แต่สำหรับผู้หญิงการคุมกำเนิดแบบฮอร์โมน เริ่มใช้ได้เลยตั้งแต่การเริ่มมีประจำเดือน และจะมีเรื่องของเพศสัมพันธ์นะคะ เป็นสิ่งที่ต้องมีต้องใช้นะคะ ทีนี้ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีของการคุมกำเนิดมีแบบไหนนะคะ ปัจจุบันเราก็จะมีเป็นสองแบบหลักๆอะค่ะ ก็คือหนึ่งแบบถาวรสองคือแบบชั่วคราว แบบถาวรคืออะไรก็เชื่อว่าทุกคนรู้จักก็คือการทำหมันนั่นเอง ก็มีทั้งหมันหญิงหมันชายใช่ไหมคะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีบุตรเพียงพอแล้ว ซึ่งก็แน่นอนว่าคงไม่ใช่วัยรุ่นอย่างพวกเราใช่ไหม ทีนี้พวกเราวัยรุ่นก็จะเน้นไปที่การคุมกำเนิดแบบชั่วคราวค่ะ เลือกใช้แบบไหนดี บอกเลยว่าอยากให้พิจารณาสักประมาณ สามสี่ ข้อต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ลองดูสุขภาพร่างกายโดยรวมก่อนว่า เอ้ย เรามีโรคประจำตัวอะไร เรามีข้อห้ามในการใช้ฮอร์โมนหรือเปล่า ถ้ามีหมอแนะนำให้เข้ามาที่โรงพยาบาลนะคะ ปรึกษาบุคลากรทางการแพทย์ก่อนได้ อ่า อันที่สองนะคะ ก็คือดูเรื่องของผลข้างเคียงของยาต่างๆที่จะใช้ว่ามันมีอะไร เราอยากได้หรือไม่อยากเจออะไร อันที่สาม อยากให้ดูเรื่องของความสะดวกสบาย ความเข้าถึงมันว่าเราสามารถเข้าได้ไหม และสุดท้ายนี้สำคัญมาก ก็คือเราต้องดูค่ะว่าเราต้องการหรือพร้อมมีบุตรเมื่อไหร่ ซึ่งวัยรุ่นเชื่อเลยนะคะว่าคงไม่ได้อยากเป็นแม่ของเด็กหญิง แม่ของเด็กหญิงเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นระยะยาวไปเลยค่ะที่แนะนำ โอเค ทีนี้เรามาดูแต่ละอันนะคะ ยาคุมกำเนิดแบบระยะสั้น แนะนำให้รู้จัก สาม อันคร่าวๆด้วยกันนะคะ อันแรกเลย เชื่อว่าทุกคนคุ้นตาก็คือยาเม็ดคุมกำเนิด อ่า เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อ่า ยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะ จริงๆมันก็คือมีฮอร์โมนสองชนิดนะคะ ก็คือโปรเจสติน แล้วก็เอสโตรเจน ซึ่งจริงๆมันมีหลายแบบหลายยี่ห้อมากเลยนะคะ ขึ้นกับอะไร ขึ้นกับปริมาณของยาฮอร์โมนข้างใน แล้วก็ชนิดของมัน เราจะเห็นว่าตามท้องตลาดนี้มันมีขายเยอะมาก แต่ที่อยากดูก็คือมันมีสองชนิดหลักๆ ก็คืออันนี้เป็นแบบ ยี่สิบแปด เม็ด อ่า จะเห็นว่ามันมีเม็ดยาใช่ไหมคะ ที่เป็นสาม สามแถว ก็คือ ยี่สิบเอ็ด และเป็นเม็ดแป้งอีกเจ็ดแถว เพราะฉะนั้นแปลว่าให้กินตามนี้เลย กินทุกวันนะคะ ตามลูกศรได้เลย กินหมดในช่วงที่เป็นเม็ดแป้งเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีประจำเดือนไหลออกมา ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องตกใจ เสร็จปุ๊บครบ เริ่มแผงใหม่ทันที ต่อไปอันนี้เป็นยาแบบ ยี่สิบเอ็ด เม็ดค่ะสำหรับคนที่ความจำดีขึ้นมาหน่อยจริงๆเป็นลักษณะเดียวเพียงแต่พอกินครบ ยี่สิบเอ็ด เม็ดปุ๊บก็คือให้หยุดอะค่ะรอ เจ็ด วันเพื่อให้มีประจำเดือนแล้วค่อยต่อแผงต่อไปการกินยาคุมสามารถเริ่มได้เลยตั้งแต่มีประจำเดือนวันแรกนะคะจริงๆก็คือภายใน ห้า วันเมื่อเรามั่นใจว่าเราไม่มีการตั้งครรภ์เราก็สามารถกินยาได้เลยอ่าทีนี้ข้อดีของมันคืออะไรค่ะข้อดีของยาคุมนะคะหนึ่งหาซื้อง่าย สองช่วยลดอาการอื่นๆได้ด้วยอย่างเช่นลดการเกิดสิวทำให้ผิวเนียนและก็ที่สำคัญก็คือลดพวกอาการปวดประจำเดือนแล้วก็ทำให้รอบประจำเดือนเนี่ยมาสม่ำเสมอค่ะข้อเสียของมันก็คือตามนี้เลยปิ้ง ก็คือมันอาจจะมีเรื่องของการปวดหัวคัดตึงเต้านมหรือว่าคลื่นไส้ได้ค่ะเพราะว่ามันมีฮอร์โมนเอสโตรเจนอยู่ในนั้นส่วนอันที่สองที่สำคัญมากสำหรับวัยรุ่นก็คือมันต้องทานทุกวันค่ะซึ่งเชื่อเลยว่าอ่าวัยรุ่นก็อาจจะมีแบบกิจวัตรต่างๆมากมายนะคะแล้วก็มีโอกาสที่ลืมได้เพราะฉะนั้นจริงๆไม่ค่อยแนะนำในวัยรุ่นเท่าไหร่โอเคแต่ถ้าเกิดว่าอยากใช้ก็สามารถใช้ได้ถ้าเราคิดว่าเอ้ยเราสามารถทานได้ทุกวันนะคะนอกจากนี้ค่ะยาเม็ดคุมกำเนิดยังมียาเม็ดคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินอันนี้เลยอ่าเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นคุ้นตากันอยู่นะคะ อันนี้เรียกว่ายาคุมฉุกเฉินเพราะฉะนั้นแนะนำให้กินเฉพาะกรณีฉุกเฉินเท่านั้นก็คือสมมติมันมีการร่วมเพศเพศสัมพันธ์แบบที่เราไม่ได้คาดการไว้ไม่ตั้งใจหรือว่ามันมีการใช้ถุงยางแล้วมันขาดรั่วค่ะแนะนำให้ฝ่ายหญิงเนี่ยต้องหายาคุมกำเนิดฉุกเฉินมากินเสมอมันจะเป็นสองเม็ดอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นฮอร์โมนโปรเจสตินนะคะสองเม็ดและให้ทานทันทีเลยสองเม็ด ไม่ต้องรอเลยนะคะทานได้ทันทีทีเดียวสองเม็ดเลยทานภายในหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงยิ่งทานเร็วเท่าไหร่ประสิทธิภาพยิ่งดีเท่านั้นค่ะ อ่าอันนี้ค่ะแนะนำอีกอันนึงอันนี้เรียกว่า แผ่นแปะคุมกำเนิดค่ะ ชื่อมันจะเป็นกล่องอย่างนี้นะคะแผ่นแปะคุมกำเนิดก็คือเป็นแผ่นที่ มีฮอร์โมนสองตัวเช่นกันคือมีฮอร์โมนโปรเจสตินและก็เอสโตรเจนค่ะ อ่าข้อดีก็คือแผ่นนึงเนี่ยแปะไว้นะคะอยู่ได้เจ็ดวันแล้วพอครบเจ็ดวันก็ค่อยเปลี่ยนแผ่นใหม่เปลี่ยนทั้งหมดสามครั้ง สัปดาห์ที่สี่ก็คือเป็นสัปดาห์ที่ปล่อยให้มีประจำเดือนออกมา แปะที่ไหนได้บ้างอ่าก็คือแปะได้ทุกที่เลยค่ะเช่นต้นแขนอ่าก้นกบขาต้นขาอะไรใดก็ตามยกเว้นที่เดียวคือห้ามแปะก็คือที่เต้านมนะคะเพราะว่ามันจะมีความเสี่ยงต่อเรื่องของแบบการเกิดก้อนเนื้อมะเร็งได้แต่ข้อเสียก็คือมันอาจจะมีเรื่องของแบบ อาการแพ้เฉพาะที่เช่นบวมแดงระคายเคืองขึ้นมาหรือว่าอีกอันก็คือไม่เหมาะกับคนที่มีน้ำหนักมากค่ะโดยเฉพาะถ้ามากกว่าเก้าสิบกิโลเพราะว่ามันจะทำให้การซึมซับฮอร์โมนผ่านผิวหนังเนี่ยเข้าไปได้ไม่ดีต่อไปนะคะแบบฉีดอันนี้เลยยาฉีดที่ ก็มีวัยรุ่นส่วนหนึ่งที่ใช้โดยเฉพาะวัยรุ่นที่เพิ่งคลอดบุตรอ่าอันนี้นะคะอันนี้จะเป็นฮอร์โมนโปรเจสตินตัวเดียวอะค่ะก็จะเป็นยาแล้วก็อันนี้ต้องมาเข้ารับบริการที่สถานพยาบาลค่ะก็คือคุณหมอก็จะดอยานี้ก็จะใช้เข็มประมาณนี้นะคะอ่า ฉีดครั้งหนึ่งฉีดเข้าที่ต้นแขนค่ะ อยู่ได้ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ สัปดาห์เลย ข้อดีก็คืออยู่นานค่ะ สาม เดือนค่อยเข้ารับบริการ ใช้ได้ในแม่ที่ต้องการให้นมบุตรนะคะ แล้วก็กลุ่มคนที่แบบแพ้ฮอร์โมนเอสโตรเจนที่รับไม่ได้ แต่ข้อเสียค่ะที่ไม่ค่อยแนะนำในวัยรุ่นก็คือ มันมีเมื่อใช้ไปนานๆนะคะ จะทำให้เกิดภาวะมวลกระดูกลดลงได้ ก็ในวัยรุ่นเนื่องจากเราเป็นช่วงอายุที่สะสมมวลกระดูกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ค่อยแนะนำนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของเลือดออกกระปิดกระปอยได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นฮอร์โมนที่บอกคือแบบระยะสั้นนะคะ ต่อไปเป็นแบบฮอร์โมนระยะยาว มีสองอันค่ะ หลักๆก็คืออันแรกเลยเรียกว่าห่วงอนามัย น้องๆวัยรุ่นนะคะ ต้องเข้ามาที่สถานพยาบาลค่ะ แล้วก็ต้องมาพบแพทย์ วิธีการก็คือจะให้ขึ้นที่ เก้าอี้ตรวจนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะทำการใส่ห่วงอันเนี้ยดูอุปกรณ์ไปเป็นเหมือนตัวทีอะค่ะ เข้าไปในช่องคลอด แล้วมันจะไปอยู่ที่มดลูก อันนี้หมอจะให้ดูว่ามันอยู่อย่างนี้ นี่นะคะ สมมุติอันนี้เป็นช่องคลอดของเรา นี่ก็จะมีห่วง ไอ ยู ดี อยู่ข้างในนะคะ อ่า ข้อดีนะคะ ใส่ครั้งหนึ่งอยู่ได้ห้าปีเลยอ่า แล้วก็ประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดเนี่ยดีมากเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ข้อเสียก็มีค่ะ ก็คือมันก็ มันอาจจะต้องมาพบแพทย์นะคะ เข้ารับบริการในสถานบริการทางการแพทย์ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราต้องหมั่นตรวจเช็คสายอะค่ะ ว่ายังอยู่คงที่ดีหรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่แนะนำนะคะ ในคนที่เคยมีพวกการอักเสบของการติดเชื้ออุ้งเชิงกรานหรือว่ามีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เพราะมันอาจจะทำให้เกิดโรคหรือความเสี่ยงที่มากขึ้นได้นะคะ โอเค ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือยาฝังคุมกำเนิดแบบนี้เลย เห็นไหมคะ อ่า อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ฝังอะค่ะ จริงๆแล้วอะยาที่เข้าไปมันคืออันนี้เลยอะมันแค่หลอดนิดเดียว แล้วมันก็จะไปอยู่ที่บริเวณใต้ท้องแขนของเรานะคะ วิธีการก็คือคุณหมอเขาจะให้มาที่โรงพยาบาล เขาก็จะฉีดยาชานิดนึงบริเวณใต้ท้องแขนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะใช้อุปกรณ์ปุ๊บ แล้วก็ฝังเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ อ่า ยามันก็จะเข้าไปอยู่ในนี้ค่ะ แล้วมันก็เป็นฮอร์โมนโปรเจสติน มันก็จะค่อยๆหลั่งเข้ามาในร่างกายนะคะ ซึ่งดีมากๆ แนะนำเลยในวัยรุ่นทุกคน ก็คือเพราะว่าใส่ครั้งนึงอะค่ะ อยู่ได้นานมากคุมกำเนิดได้ตั้งแต่ สาม ปีหรือ ห้า ปีแล้วแต่ชนิดของยานะคะ แล้วก็คือสามารถทำได้ในวันแรกที่มีประจำเดือนเลย ทำเสร็จปุ๊บ โอ้โห ออกฤทธิ์คุมกำเนิดได้ทันทีนะคะ ส่วนข้อที่ต้องระวังก็คือ อ่ะ อันดับแรกมันอาจจะมีเลือดออกกระปิดกระปอยได้นะคะ ซึ่งไม่ต้องห่วงค่ะ มันจะเป็นแค่ช่วงแรกๆ หลังจากนั้นนะ ประมาณสัก สาม เดือน หก เดือนนะคะ ที่เจอส่วนใหญ่เนี่ยจะกลายเป็นไม่มีประจำเดือน โอ้ ซึ่งเป็นสิ่งที่วัยรุ่นชอบมากๆเลย เพราะมันเริ่มตั้งแต่การไม่สร้างฮอร์โมน เพราะฉะนั้นปลอดภัย ส่วนสุดท้ายก็คืออาจจะมีเรื่องน้ำหนักเพิ่มใช่ไหมที่วัยรุ่นชอบกังวล แต่หมอบอกไว้ตรงนี้เลยค่ะว่าไม่ได้มีการเพิ่มของน้ำหนักมากกว่าการใช้ฮอร์โมนตัวอื่นๆเลยนะคะ เพราะว่าความจริงแล้วการเพิ่มของน้ำหนักมันเกิดจากฤทธิ์ของฮอร์โมนที่มันแบบอาจทำให้เราอยากอาหาร เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากเราก็อาจจะต้องคุมอาหารให้หน่อยอาจจะเป็นพวก healthy อะไรเงี้ยแน่นอนว่าจะไม่มีการเพิ่ม และที่สำคัญค่ะ ตอนนี้นะคะ รัฐบาลไทยมีการให้วัยรุ่นไทยที่อายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปี เข้าถึงการคุมกำเนิดระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นห่วงอนามัยคุมกำเนิด ไอ ยู ดี นะคะ หรือว่ายาฝังฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ รับบริการได้ที่โรงพยาบาลของรัฐนะคะ หรือว่าโรงพยาบาลที่มีเครือข่ายของสปสช.ค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำมากๆเลยในวัยรุ่นทุกคนค่ะ